สวัสดีครับ ความเศร้ามาเยือนทีมกู
พบกับรายการ
มันต่อ กูต้องลอง
โอ้
กู
ย
ลองอยู่จ่าฝูงแล้วกูลองโดนไล่จี้แล้วเนี่ย
<laughs>
2 แต้มแล้วอาร์เตต้า
วิลล่า วิลล่า
โอ้ยเครียดเลย สำหรับแฟนๆอาร์เซนอลนะครับ ถ้าเห็นพวกเราหลายครั้งแล้วยังไง subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วมาบ่นกันว่า
อืม
เราจะไปยังไงกันต่อดี
นะช่วยหน่อยครับ ช่วงนี้จ่าฝูงมันเหลือติดเดียวแล้วครับ <laughs> ติดเดียวแล้วจากไกลๆ เรามาดูสรุปก่อนใช่ไหม
แม่ง
หรือว่า
เรามาสรุปกันก่อนดีกว่า
อ่ะ
อยู่กับผมแบรี่พีแซสาวกอาร์เซนอลนะครับหน้าตาไม่สดชื่นเลยเนี่ย
แล้ว <laughs> ผัดกันนะ ตอนนี้แมนยูยังไม่แข่งนะครับ ยิ้มก่อนนะครับ พบกับผมท็อตปีศาจแดง
ครับ อ่ะ คู่แรก
อืม
วิลล่าแม่งล่อกูนาทีบาป
อ่า
ชนะไป 2-1
วิลล่านะผมกินนะครับ <laughs>
เดี๋ยว <laughs> ถ้ายังไงเดี๋ยวอาร์เซนอลเดี๋ยวขอแยกไปบ่นอีกคลิปนึงเลย
อ่าฮะ ต่อไปนะครับก็เป็นบอร์นมัธกับเชลซี คู่นี้ก็
คือ
อะไรของมึง
กูงงเชลซีอ่ะทำไมกับกูมึงเล่นเก่งจังวะมึงเสีย
<laughs> อืม
ไคเซโดแค่ตัวเดียวอ่ะมึงฟอร์มยวบขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม
ผมแวะไปดูแป๊บๆนะ คือแบบไม่ได้เลยอ่ะการช่วงท้ายเกมอ่ะการสร้างสรรค์นี่คือไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
อ่า
แม่งกูรู้สึกว่าทุกทีมแม่งเก่งแต่กับทีมกูอ่ะ <laughs> อันนี้ก็แฟนเชลซีคงเข้าใจนะว่าผมอารมณ์เสียกัน
<laughs>
ตัวเองอยู่ <laughs> อย่าถือสากัน
เฮ้ยเขาก็ทำดีแล้วนะ
<laughs> ก็
เราก็ลุ้นให้มีสกอร์ก็ไม่มี
ก็ยังไงแล้วแต่อ่ะเจอซิตี้คุณต้องเก่งให้ผมอ่ะ
<laughs>
เชลซีอ่ะ ต่อไปเอเวอร์ตันเจอกับ
ฟอเรส
นอตติงแฮมฟอเรสต์
อือฮึ
มาแล้ว
นะเกมนี้เราก็มองเจ้าบ้านกันใช่ไหม
ผมมาแล้ว ใช่
อ่า
แล้วก็
ก็ จำเลย 3-0
ผมยิงประตูแล้ว
เฮ้ยแบรี่มาแล้วเหรอ
แบรี่มาแล้วลูก2
<laughs>
NEI assist ให้ยิงส่วนตัวเข้าไปอย่างสวยเลย
อืม
คุณอีกาน่าจะแบบมาแล้วครับแบรี่เลยแบบเขาคงดีใจที่แบบ
เออแต่แบบ
ยิงได้สักที
สักทีเถอะเพราะว่าโอกาสของแบรี่อ่ะมันจะหลายรอบแล้ว พอๆกับฟลอเรียนเวสอ่ะ เออ
อ่ะฮะ
นะครับต่อไปไม่ได้ลุ้นเลยคู่นี้นะ
ครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้ผมนั่งดูคู่นี้อยู่แล้วรู้สึกได้เลยว่าตอนแรกอะซิตี้แม่งเจาะซันเดอร์แลนด์ไม่เข้าเลยทำยังไงไม่ได้สุดท้ายแม่งยิงไกล
ใช่
แล้วพอยิงไกลแจ่มแมวเลยอะ เออยิงไกลเข้าเท่านั้นแหละ เรียกได้ว่าถ้าเป็นมวยคือซองแตก
เออแล้วแบบคนยิงก็แบบเป็นแบ็คด้วยนะ
อือฮึ
ดีอาร์สเนี่ย คือแบบ
ใช่
เขาบอกว่านึกถึงลูกกัมปานีอ่ะ ในหัวกูยังจำลูกกัมปานีลูกนั้นได้อยู่เลยที่ยิงใส่เลสเตอร์อ่ะไอ้เฮียแม่งโคตรจะสถานการณ์คล้ายๆกันอ่ะ
อืม อืม
แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้ลูกที่กัมปานียิงอ่ะช่วยทำให้ซิตี้แม่งแซงลิเวอร์พูลเป็นแชมป์อ่ะเออแต่อีลูกเนี้ยทำให้ความหวังของอาร์เซนอลแม่ง
ใช่
เจือจางลงอ่ะโอ้โหวันนี้ผมจะเกี่ยวกาดนิดนึงนะครับ ส่วนคน
ลูกที่สอง
คนที่ทำประตูคนที่สองก็คือ
กวาดิโอนะครับ
ครับ
เป็นกองหลังเหมือนกันขึ้นมาทำประตู
อืม
คือแบบมันห่างกันแค่แบบ4 นาที
ใช่
แบบจบแล้ว
ครับ
แบบนี้จบแล้วแล้วก็พอครึ่งหลังก็ยังมาได้ตอกย้ำจากฟิลโฟเดนอีก
อืม
สบายแล้วไอ้จังหวะฟิลโฟเดนเนี่ยผมชอบตรง แชกีเปิดมีการไขว้เปิดเลยนะ
เออ
โอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้เป๊ปด่านะครับ <laughs> เป๊ปออกมาบ่นบอกว่าเอ้ยมันไม่ควรทำนะควรเล่นอะไรง่ายๆ
มันก็ ใช่
เออ
อันเนี้ยมันโชว์เหนือเกินไปอ่ะเออ
เออ แล้วแบบเนี่ยผมชอบแบบนี้แหละ <laughs> แล้วเวลาเล่นบอลนะชอบโดนเพื่อนด่าแบบนี้แหละมึงเล่นอะไรที่มันง่ายๆ
เหี้ย อันนี้คือดีนะบอลมันเป็นบอลคอสอะก็เลยโฟเดนก็เลยเข้าใจว่าต้องหม่งหรือต้อง
อืม
ยังไงให้โดนบอลให้เข้าประตูอะมึงลองส่งท่านี้แล้วบอลไปเลียดๆดูดิแล้วแบบเพื่อนเพื่อนงงแบบไอ้เหี้ยกูต้องทำไงกูต้องแปรกูต้องจับก่อนหรือกูต้องส่งวันทูอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับ
อืม อืม
ก็ เก่งแก่กับกูเหมือนกันนะครับซันเดอร์แลนด์
บอกแล้วผมมีความรู้สึกคือซันเดอร์แลนด์อะถ้ามันไปเล่นทีมเยือนนะมันไม่เก่งเท่าเล่นในบ้าน
เออ
และที่แมนยูชนะมาเนี่ยเพราะว่า มันมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดไง แล้วเนี่ยมันมาเมืองแมนเชสเตอร์อีกแล้วมันเป็นแบบ อาถรรพ์
เดี๋ยวปีใหม่อ่ะ ซิตี้เขาจะกลับไปเล่นบ้านซันเดอร์แลนด์ที่สเตเดียมออฟไลท์
อ่าอันเนี้ยมีลุ้น
มึงต้องทำแบบที่ทำกับกูได้นะซันเดอร์แลนด์
<laughs> อือฮึ
เออ โอ้ยหัวจะปวด
<laughs> ไม่เข้าเลยสักคู่เลยครับไม่ มันเป็นนัดที่ไม่ตรงใจอาร์เซนอลเลยนะทั้งเชลซีก็
เออ ใช่
นะแล้วก็มาซิตี้ต่อไปฮะอันนี้ตามมองเลยคือนิวคาสเซิล
ใช่
นะครับนิวคาสเซิลเจอกับเบิร์นลีย์ก็ชนะไป2-1
2-0เออ2-1กู2-0มาไงวะเนี่ยเบอร์ใหญ่ละ
<laughs>
นะครับ
อืม
ก็ได้ประตูจากบรูโน่กิมาไลส์นะครับได้ลูกจุดโทษจากกอร์ดอนนะครับ
อ่า
อันนี้
ผมมองว่าครึ่งแรกแม่งจบแล้ว
เออ อันนี้คือเหมือนแบบ
อืม
ทีมเยือนเหมือนประสิทธิภาพลดลงอ่ะเหมือนแบบตัวกลุ่มกำลังเชิงลึกไม่ค่อยพอแบบ
อ่า
ไม่ทัน อืม นะ แล้วก็ มาเท่าไหร่ละ5คู่แล้วป่ะ1 2 3 4 5กูเพิ่งถูก2
ใช่ อ่า เออ
<laughs> ต่อไปท็อป
มันก็อะไรวะ
ฮะ
หนึ่งสอง
มันมี6อ่ะ
หนึ่งสองสาม สี่
อ่ะ4อ่ะ
อ่าเพราะว่า
ถูก 2 ครึ่งครึ่ง
เชลซีไม่ถูกแล้วก็เออมีแค่เชลซียังไม่ถูกนะ
เออ
เพราะว่าเรา F
ของคุณถูก3 ใช่ไหม
ซิตี้ นิว แล้วก็อันนี้เราให้เบนฟอร์ด
ผมให้เสมอ
คู่ต่อไป
เรียบร้อยคืนฟอร์ม
<laughs> สเปอร์แม่งมา แบบเบนฟอร์ดผมว่านัดที่แล้วมันก็เล่นไม่ดีนะ
หรือว่าด้วยความที่เป็นโทมัสแฟรงค์
เออ
เป็นกุนซือเก่าเลยรู้ไส้รู้พุง ก็เลยจัดไปนะครับ
เออ เป็นไปได้
แล้วคนยิงประตูก็คือริชาร์ดิซอนด้วย
เออทั้งริชาร์ลิซอนแล้วก็ปลายครึ่งแรกอีก
ซาวี ซาวีซีมอน
ซีมอนอีกลูกหนึ่ง
ซาวีซีมอนก็ปลดล็อกสักที
ก็ รู้สึกว่าพอกูสวนมึงทีไรนะมึงเล่นดีพอกู แบบอ่ะเชียร์ แม่ง อะไรเนี่ย
ครับ ก็เป็นความกระชุ่มกระชวยของ เพื่อนบ้านสเปอร์นะครับหลังจากที่ในที่สุดก็กลับมาชนะได้ในรอบ
อืม
5 นัดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ นะครับ อ่ะต่อไปคู่วันอาทิตย์ นะครับ ลีดยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูล
คู่นี้บอกได้เลยว่ามันมากโคตรดราม่าใครเป็นแฟนหงบอกได้เลยว่ามึงก็เป็นเขาเรียกว่าโรคอะไรนะ
ฮะ
ต้องเป็นโรคอะไรสักอย่างนะไอ้ที่แบบเดี๋ยวดีใจเดี๋ยว
ไบโพล่า
เออไบโพล่าแน่ๆแบบโอ้โหนั่งดูแล้วแบบ เชี่ย สุดจัดนะครับ
คืออันเนี้ยเนื่องจากวันอาทิตย์อะผมมีธุระต้องไปทำ
อืม
พอลิเวอร์พูลแม่งนำ 2-0 อะจากประตูของใครบ้างนะ
คนยิงคนแรกสองลูกเลยมั้งไอ้นี่อิกิติเก้
อีริเก้
อืม
ผมแม่งส่งข้อความบอกคุณทอดว่าแมนยูตามมานะ 2-0
เออ
แล้วผมก็นอนเว้ย แล้วแบบ ตื่นมาตอนเช้าคุณทอดบอกว่าเรียบร้อยไอ้เหี้ยผมแม่งเปิดเช็ค 3-3
<laughs>
คือแบบโอ้โหเล่นโคตรดีแล้วนะ
เออ
ทำไมถึงโดนอะไรแบบนี้
ก็มาดูเลยครับเพราะว่าเรื่องลิเวอร์พูลมีเรื่องให้คุยเยอะมาก นะอันดับแรกคือการจัดตัวที่เป็นนัดที่3ที่ไม่มี โมซาลาห์
โมซาร่า
นะครับโอ้จัดตัวมาเลยคือแบบอลิสันเบเกอร์นะกองหลังก็เป็นโกนาเต้ฟันได นะครับแบตลี่เคอร์เคสก็แบบอ่ะนัดนี้ได้ลงตัวจริงแทนโรเบอร์สันแล้ว
อืม
แล้วส่วนกลางตัวรับก็ใช้เป็นเคอร์ติสโจนกับไลอันกาเฟนแบกนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยโคดี้กัปโปฟลอเรนเวสและ โซบอสไลซึ่งมาเล่นในตำแหน่งของซาร่าตอนแรกผมแบบในเกมอื่นไม่ได้ดูแล้วแบบไม่แน่ใจแต่นัดเนี้ยคือแบบแม่งยืนตำแหน่งของ
อืม
ซาร่าเลยอะ
อืม
แล้วแบบเวียสเนี่ยทำเกมตรงกลางแล้วก็หน้าเป้าเป็น ฮูโก้อิกิติเก้นะครับซึ่งในเกมบอกเลยว่าลิเวอร์พูลมันก็พับเกมบุกพับสนามบุกแบบเฮ้ยบทไปยังไงเดี๋ยวมันก็ได้
อืม เออ
แต่แบบ พอมันได้แล้วเนี่ยสิ
พอมันได้แล้ว
มัน
ดันยันยวบอ่ะ
อ่ามันมีจุดเปลี่ยน
เออ
<laughs> คือครึ่งแรกอ่ะไม่มีอะไรให้พูดถึง
นะฮะ
ทุกคนครึ่งแรกแม่งจบ 0-0 มันไม่มีอะไรให้พูดถึง
อืม
แล้วพอครึ่งหลังเริ่มได้แค่3นาทีอิกิติเก้ก็แบบไปฉกบอลมาจากจังหวะพลาดของกองหลัง
อืม
แล้วแบบ ฉก บอลมาแล้วยิงเข้าไปแบบโอ้โห
คือแบบ
มาแล้ว
ทำไมลิเวอร์พูลมันได้ประตูลูกแบบนี้บ่อยจังเลยวะเออ
แบบจากความผิดพลาดแล้วฉกฉวยจากความผิดพลาดได้เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็เฮ
อืม
แน่นอนครับมาไวแล้วยังไม่ทันแบบบอลแบบเขี่ยแบบดีใจยังไม่ทันอะไรเลยครับลูกที่2อิกิติเก้มาอีกแล้วจากการเปิด มาแล้วเหมือนสไลด์อ่ะจะสไลด์ก่อนจะไปถึงตัวโกอ่ะ
อืม อืม
ปุ๊บ เนี่ยนั่นแหละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยตอนแรกก็ลุ้นเฮ้ยอย่านะถ้าแบบฟาวโกหรือเปล่าพอ 2-0 ใครก็ว่ามาแน่
อืม
แล้วจริงๆลิเวอร์พูลอ่ะมันก็ไม่ได้ผ่อนเกมนะ มันก็เล่นไปตามสไตล์ของมันนั่นแหละ
อืม
แต่แล้วครับมีจังหวะต่อมาครับจุดเปลี่ยนที่1
ครับ
พอจุดเปลี่ยนที่1เลยคือจุดโทษ
อืม
แบบนาทีที่73ลิเวอร์พูลแบบไปเสียจุดโทษจากจังหวะถ้าจำไม่ผิด
โกนาเต้ป่ะ
ใช่จังหวะโกนาเต้ที่แบบไปทำแบบ
เออ
มันเสียเหลี่ยมอะ
อืม
แล้วก็เป็นคาเวิร์ดเลวินยิงเข้าไป 2-1 แล้วพอตรงนั้นพอ 2-1 ปุ๊บ ลองนึกภาพแฟนลิเวอร์พูลครับ 2-0 เฮ้ย3แต้มแน่นอนสบายแล้วพอ 2-1 ปุ๊บเนี่ย ไอ้เกมลิเวอร์พูลตอนแรกก็ไม่เป็นไรนะ 2-1 แต่ฝั่งลีดลืมไปนิดหนึ่งลีดเล่นในบ้าน
เออ อืม
แม่งฮึดมาจากไหนไม่รู้เล่นเกมทำเกมต่อบอลชิ่งดี แค่2นาที
ครับ
แม่ง 2-2 คิดดูอ่ะไออารมณ์ 2-0 เมื่อกี้แล้วผ่านไป2นาทีอ่ะแม่ง 2-2 คือแบบเอาแล้ว ลิเวอร์พูลกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอวะ
แต่
นะ
ลูกที่ลีดทำได้ลูกที่สองเนี่ยมันก็สุดยอดจริงๆนะ
ใช่มันเป็นการต่อบอลชิ่งเข้าไปแล้วก็ตัดแล้วก็ยิง
เออ อืม
เข้าไปแล้วแบบโอ้โห
ถ้าจะโทษต้องโทษเลยโทษที่นักเตะลิเวอร์พูลไม่บล็อกพื้นที่เหรอหรือไม่วิ่งตาม
น่าจะเหมือน ในความรู้สึกผมเหมือนแบบผ่อนเกมอะพอแบบมันเป็นพอ
เออ
2-1 แล้วโมเมนตัมมันเปลี่ยนไงโมเมนตัมแบบเฮ้ย
อืม
ลีดมันมาแล้วมันก็เอาแล้วลิเวอร์พูลก็อาจจะผ่อนหรือแบบอะไรเงี้ย
ผมว่ามันอารมณ์ประมาณแบบเหมือนสมาธิหลุดไปชั่ววูบหนึ่งอ่ะ
แต่ ใช่มันชั่ววูบหนึ่งเพราะมันห่างกัน2นาทีจากลูกที่เกิดขึ้นเอง
เออ อืม
จะว่ามันมาตั้งหลักนานก็ไม่ใช่พอปุ๊บแล้วลีดมันเอาแล้วแบบจังหวะนั้นทำชิ่งไปโดยที่แบบผู้เล่นลิเวอร์พูลก็คือแบบ
อืม
อาจจะยืนอาจจะแบบอะไรไม่ได้เข้าบอลอะไรแบบ
อืม
รวดเร็วอ่ะ โดนไป 2-2 โอ้โห บอกเลยลิเวอร์ แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยนึกเรียงเลยว่าโอ้โหแม่ง
เดจาวูอีกแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ 2-2 อีกแล้วเหรอ
คือสถานการณ์แบบเนี้ยใครที่เคยเป็นนักกีฬานะครับอาจจะพอเข้าใจ เมื่อคุณแบบผลการแข่งขันไม่ได้ดั่งใจอ่ะแล้วพอคุณแบบลงไปแข่งอีกอ่ะ
อืม
แล้วมันโดนแบบ flashback ภาพซ้ำๆอ่ะมันจะทำให้ความมั่นใจลดลงเว้ย ผมไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ย ทีมลิเวอร์พูลประสบปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่า เออ แบบสมมุติแบบกูเคยทำอย่างนี้ได้อ่ะแล้ว สุดท้ายแล้วแม่งก็กลับมาผลการแข่งขันไม่ดีว่ะนัดหน้าแม่ง เดี๋ยวผลการแข่งขันไม่ดีแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันถ้ามันมีความคิดอย่างนี้ในทีมลิเวอร์พูลคือไม่ใช่ละเออผมก็ไม่รู้ว่ามันมีความคิดอย่างนี้อยู่หรือเปล่าอันนี้ก็คือบอกไว้นะในฐานะที่เคยแบบ
อืม เออ
เห็นนักกีฬาที่มีความคิดแบบเนี้ย ตัวเองก็เคยประสบความคิดแบบนี้อยู่พักหนึ่งตอนเด็กๆเหมือนกันเออมันต้องแบบโฟกัสให้มากกว่านี้ผมมองว่านักเตะลิเวอร์พูลอาจจะหลุดโฟกัสไปแป๊บเดียวแล้วมันโดนลงโทษแล้วผลการแข่งขันก็เหวี่ยงกลับอย่างนี้เลย
อืม
แต่หลังจากนั้น
หลังจากนั้นเนี่ย
เขาก็
คือต้องบอกว่า ลีดมันก็แก้เกมนะพอมัน 2-2 วุ้ยแม่งมาสู้ได้เนี่ย
อืม
ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ยอมแพ้นะ
อืม
แต่แบบแก้เกมเนี่ย จะบอกว่าลีดจะเปลี่ยนมาไอ้ตัวที่เด่นมากเลยคือ ทานากะ
อืม
ตัวญี่ปุ่นคือแบบลงมาแล้วแบบเก
ของดีเออธนากา
มแบบลีดแม่งดูดีขึ้นเลยแต่ลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนนะลิเวอร์พูลก็มีญี่ปุ่นมาเหมือนกันนะ
เอนโดอ่ะ
แล้วก็เอนโดลงมานะ
อืม
ก็มีปรับทั้งโจโกเมสลงมาแม็กอาริเตอร์ลงมา อันนี้ไม่รู้ว่ามันดีไหมแต่ผมก็ว่าเกมไม่ได้แย่ นะแล้วก็พอเห็นวาโตรุเอนโดลงมาก็แบบว่าโอเค
อืม
มัน ลงมาปิดเกมแล้วแหละ
เขาลงมาหลังจากที่โซบาสลายยิงได้ปะ
ใช่
เออ
พอ ตอน 2-2 ปุ๊บ เฮ้ย มันจะเสมออีกแล้วนะแฟนลิเวอร์พูลก็บอกว่าปุ๊บ
อืม
แล้วพอโซโบสไลยิงได้ปุ๊บ 3-2 โอ้ยยังไงลิเวอร์พูลก็ชนะ
เออ
เฮ้ย 3-2 แล้วแบบเหลืออีก10นาทีตอนมันยิงได้นาทีที่80
อืม
แล้วอีก10นาที โอ้ยยังไงก็สบายครับเปลี่ยนมาแบบ เห็นวาโตรุเอนโดมาแบบเอ้ยเราก็จบแล้วลีด เขาชนะได้แล้วเราทำใจเถอะ
อืม ทำใจ
เ
ไม่ชนะด้วยกันเหรอ
ราก็แบบว่า เขากลับมาแล้วนะ
อืม
เสร็จแล้ว ในนาทีที่ <laughs> 90 บวก 6
บาปอีกแล้วอ่ะ
90 บวก 6 แบบ
เออ
มันทดเวลาจริงๆน่าจะทดเวลา5นาทีหรือ6 นาที6
เออ บาปในบาปอ่ะ
เสร็จแล้วไอ้จังหวะนั้นเองอะแบบ
เตะมุม
เตะมุมมาแล้วมันก็ใช้เขาขุกขิกขุกขิกกันแล้วปุ๊บ
เออ
แล้วกลายเป็นทารากะที่ซัดเข้าไปคือแบบโอ้โห
เออ
แฟนลิเวอร์พูลบอกได้เลยว่าใจสลายแบบ ผมอะ ถ้าเป็นทุกเกมผมจะบอกจริงๆนะผมจะรู้สึกเอ๊ะแต่ผมอะไอ้จังหวะนั้นอะผมแบบเฮ้ย
ความรู้สึกบอกเลยนะ
กูอึ้งอ่ะ
ไม่ต่าง
เฮ้ยเอางี้จริงๆเหรอ
กับแฟนอาร์เซนอลอ่ะ เออที่อาร์เซนอลโดนลูกท้ายเกมแบบนี้เรากับลิเวอร์พูลโดนเหมือนกันอ่ะคือเหมือนกันเลย
คือแบบ เมื่อก่อนผมบอกเวลาเชียร์ทีมตรงข้ามลิเวอร์พูลผมจะแบบเฮนะแต่แบบเมื่อคืนผมว่าแบบฮะ
อืม
เฮ้ยจริงเหรอ VAR เปล่าอะไรเงี้ยแบบ
โอ้โหไม่อ่ะ
มองอย่างนั้นเลย
<laughs> ไม่ VAR เลยทุกอย่างแม่งเป๊ะมากเลยอันนี้ผมเห็นแวบเดียวผมก็รู้แล้วว่าไม่ VAR
คือแบบ
แต่เขาก็เช็คอ่ะเออ
มันจะมีปัญหาอะไรตรงไหนไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบจังหวะขลุกขลิกนิดหนึ่งเขาจะแบบวัดทุกระยะเลยไง
อืม อืม
แล้วก็แบบจบ 3-3 แล้วแบบ ไม่มีโอกาสให้ได้ พลิกให้ได้ทำเกมอะไรแล้วเรียบร้อย คือแฟนลิเวอร์พูลก็จะเป็นแบบ เอ้ยจะชนะ เสมอ เอ้ยกลับมาชนะอีกแล้ว แล้วกลับไปเสมอ
แต่อย่างน้อยยังมีแต้มนะถ้ามองในแง่ดีอ่ะอย่างน้อยก็ยังแบบอยู่ในสถานการณ์ที่ลุ้นโควต้ายุโรปอยู่
ใช่ แล้ว
อืม
ดราม่าเรื่องต่อมาอยากพูดถึงลิเวอร์พูลต่อดราม่าเรื่องต่อมาครับการที่เขาไม่ส่งโมซาลาห์
นะฮะ
ลงมาแล้วจบเกมเนี่ยมีนักข่าวไปถามโมซาลาห์ โมซาลาห์ก็ จะพูดว่าแฉเลยก็ได้ไหม
เหวี่ยง เออ
จะพูดว่าเอ้ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่พอรู้สึกไม่มีความสุขเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าช่วงความสัมพันธ์กับอาร์เน่ สล็อตเนี่ย ก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็พูดถึงว่าตัวเองเหมือนเป็นตัวร้ายอ่ะแบบฤดูกาลที่แล้วอ่ะตัวเองแบบเป็นพระเอกในการที่ทำให้ ทีมได้แชมป์ได้รางวัลแล้วตัวเองก็ได้คือแบบตัวแบกของทีมแต่แบบตอนนี้เหมือนกลายเป็นผู้ร้าย
อืม
ก็พูดในทำนองประมาณนี้ จ
จริงๆฮะ
นแบบ ว่าเนี่ย เหมือนตัดพ้ออ่ะ
อืม
จนนักข่าวอ่ะถามว่าเอ้ยคุณจะเล่นเกมกับซันเดอร์แลนด์เป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่า
ไปเปิดโอกาสให้นักข่าวละเออ
เออ
จริงๆอ่ะโมซาร่าไม่ควรให้สัมภาษณ์อย่างนี้เว้ย
ใช่ๆในมุมมองก็แบบอย่างงี้นะเหมือนกัน
เออ ถ้ามีอะไรมึงไปหลังบ้านกับสล็อตไม่ควรมาออกสื่ออย่างนี้ไม่งั้นแม่งความสัมพันธ์ในทีมร้าว
เออ แล้วก็แบบ
อืม
ผม รักในสโมสรแห่งเนี้ยทุ่มเทกับตรงนี้
อืม
แบบเขาก็พูดดีแต่ในบทสัมภาษณ์มันก็รู้สึกว่ามันเกิดความแตกหักใน ผู้จัดการทีมอะไรเงี้ยแล้วล่าสุดนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสัปดาห์นี้ตัดชื่อโมซาลาห์ออกจากรายชื่อ
อืม
ไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งแบบโอ้โห มาอยู่แมนยูไหม
ไม่ถ้ามองในมุมนี้ก็น่าเสียดายอ่ะน่าจะปล่อยเขาไปตะวันออกกลางอ่ะน่าเขาปล่อยไปซาอุได้ตังค์เยอะด้วย
เออ อา เพราะว่าเขาก็เพิ่งต่อสัญญามาเพราะเขาแบบชีวิตนี้เขาก็คงแบบ
เออ เขาอยากเป็นตำนานลิเวอร์พูลอ่ะ
อาใช่
เออ
จะอยู่เป็นตำนานอยู่แล้วแต่แบบพอเจออย่างนี้ปั๊บแล้วออกมาพูดอย่างนี้ด้วย อาร์เน่สล็อตก็ไม่ปลื้มแน่นอนบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลแล้ว อาร์เน่สล็อตตัดสินใจในการ drop ก็ผมว่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติและควรทำแหละเพราะว่า
อืม
ถ้า โมซาลาห์พูดแบบนี้แล้ว เหมือนถ้าพูดตรงๆคืองอแง
อืม
แล้วได้ผลลัพธ์กลับไปเดี๋ยวนักเตะคนอื่นก็ทำบ้าง
อืม
แต่ว่าการที่สโมสรทำแบบนี้ก็แสดงให้เห็นว่าไม่มีนักเตะคนไหนใหญ่กว่าสโมสร
อืม
แต่มันก็เป็นข้อที่แบบไม่ดีเลย เพราะว่าในผมมองต่อไปว่าถ้าในยุ พรีเมียร์ลีกไม่ดีแต่ในแชมเปี้ยนลีก มันก็ ดึงฟอร์มกลับมาได้มั้งป่ะ อาจจะได้ลงในแชมเปี้ยนลีกลงอะไรเงี้ย
อืม
แต่แบบ
ช่วง rotation น่ะเออ
ใช่มันก็ต้องเอาลงต้องปรับอะไรเงี้ย แต่พอออกมาให้สัมภาษณ์ แบบนี้ขึ้นไปปุ๊บทำให้ลิเวอร์พูลที่ฟอร์มแย่มันก็เลยรู้สึกแบบ บรรยากาศมันดูแย่ลงไปอีกทีอะ
อืม
นะครับพูดจากแฟนแมนยูก็เคยเจอปัญหาแบบนี้มา
นอนก็เคยเจอกับโฮซิลเหมือนกันเออ
นะครับ
นะ
มาเราไปกันต่ออีก
เดี๋ยวสิคุณไม่ ก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลหน่อยเหรอ แล้วก็ถ้าเกิดแฟนๆลิเวอร์พูลดูมาถึงตอนนี้ยังไม่ได้กด Subscribe ให้เรานะครับช่วยกด Subscribe มาแสดงความคิดเห็นมาคุยกับเราได้นะครับ
ครับผมก็ตอนนี้พอพูดปุ๊บผมก็ทำนึกให้นึกถึงอีกอย่างหนึ่งได้ครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับคือใครรู้ไหม
ใคร
คนที่กดซับให้เราทั้ง170กว่าคนครับ
ครับผม
คนที่นะเป็นเหมือนผู้สนับสนุนของเราขอบคุณมากๆแล้วก็ใครที่เห็นนะครับจะเป็นผู้สนับสนุนเราเพียงง่ายๆครับก็แค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
หรือมาคอมเมนต์พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นแฟนทีม ต่างๆในพรีเมียร์ลีกที่เราได้คุยกันนะครับลิเวอร์พูลผมก็จะพูดเยอะนิดนึง
ครับ ที มลีกอื่นด้วยก็ได้นะครับแต่เมื่อกี้มึงพูดกูนึกว่ามึงไปแอบรับสปอนเซอร์มามีด้วยเหรอวะ
<laughs>
<laughs> ตกใจนิดนึง <laughs> ว่าสปอนเซอร์เข้าช่องเราแล้ว
เอามุกใหม่
ครับอ่ะ เมื่อคืนแม่งเงียบเหงามากเลยอะ
เงียบเหงาไบรตัน
ทีมใหญ่ๆไปเตะ ไปเตะช่วงวันเสาร์หมด ไบรตันก็เสมอเวสต์แฮม
ใช่
1-1 นะครับ
ใช่ครับนั่งดูแล้วแบบโอ้โหง่วงเหงาหาวนอนมาก
ครับ
แบบเอ้ยจะยิงได้ไหมนะไบรตันเมื่อคืนก็พยายามดูฟอร์มบาเลบาก็
อืม
โอเคนะไม่แย่แต่แล้วก็พยายามดูฟอร์มว่าเวสต์แฮม
ครับ
เล่นดีไหมผมมีความรู้สึกจริงๆมึงจะเล่นดีกับแมนยูไม่ได้นะวานบิซาก้า
อันนี้เราให้อะไรวะให้ไบรตันว่าบอลมีตีน
ให้ไบรตันบอลมีตีนเป็นไง
ไอ้เหี้ยคู่วันอาทิตย์รู้สึกเดี้ยงหมดทุกคู่
นะครับส่วนคู่สุดท้ายนี้ยอมรับไว้ก่อนนะผมไม่ไหวจะดูครับ นะครับเพราะว่าวันจันทร์ก็ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานซึ่ง ผมเลยทิ้งคู่ฟูลแลมไว้แต่ผมเหมือนผมให้พาเลท
ผมให้ฟูลแลมว่ะแม่ง
เออ
ไอ้เหี้ยแม่ง เดือดมากอ่ะ
แล้วทำเป็นเล่นไปนะครับฟูแล่มนี่ขึ้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนี่ขึ้นที่5ไหม
ฟูลแลม
เออขึ้นที่4เอ้ยไม่ใช่ฟูแล่มพูดผิดพาเลทที่ชนะฟูแล่มพาเลท
พาเลท
เพราะว่านัดที่ก่อนหน้านั้นมีความรู้สึกกูเพิ่งชนะมึงไปอ่ะ แต่ตอนนี้มึงที่4อ่ะ โหแบบเจ็บจี๊ด
มึง วิลล่าว่ากูเจ็บกับมึงอีก5นัดรวดขึ้นที่3ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรจะเสียใจเท่ากับแฟนอาร์เซนอลแล้วสัปดาห์เนี้ย
ก็เสียใจบ้างทุกอาทิตย์แต่อาร์เซนอลชนะเอาชนะเอาทีมอื่นแม่งก็สะดุดเอาสะดุดเอา มาสัก 2-3 นัด 2-3 สัปดาห์
ให้กูไม่แพ้แล้วกูนำซิตี้3แต้มก็ได้มาบาปในบาปจนเหลือ2แต้มเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งร้อนเลยร้อนลนเลย
อือฮึ
มาสรุปตารางคะแนนนะครับอ่ะอันนี้แมนยูยังไม่เตะนะครับเดี๋ยวแมนยูเตะคืนนี้ก็หวังว่าสกอร์จะไม่ตามพี่ๆนะครับแล้วก็ผมจะได้ศึกษาด้วยว่าวูฟแฮมตันเขาเล่นยังไงผมจะได้แบบไปรอตบวูฟแฮมตันวันสุดสัปดาห์นี้
อืม
อันดับ1อาร์เซนอลม
สงสารวูฟจริงๆ
ี33คะแนนนะครับตามมาด้วยซิตี้ที่2มี31คะแนน2แต้มอันร้อนรนนะครับ อันดับ3ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องแอสตันวิลล่าตามมาที่30คะแนนนะครับ
<laughs> ขัดจังหวะหน่อยได้ไหม แอสตันวิลล่าเนี่ย เดี๋ยวเจอแมนยู
กูว่า
<laughs> แล้วเจอแมนยูในนัดที่ นักเตะอย่างเอมโบโบแล้วก็ อามัดดิอาโลมาลาอุยไปเตะแอฟริกันเนชั่นครับบอกได้เลยครับเละ
ถ้าแมนยูชนะนะกูจะอีหยังกับมึงมากเลย
อ่ะต่อเลยครับ
แล้วก็อย่างที่คุณทอสบอกครับเซอร์ไพรส์นะครับคริสตัลพาเลซขึ้นมาที่4มี 26คะแนนนะครับที่5เชลซีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอาร์เซนอลนะครับมี25คะแนน
อืม มึงกลับมาก่อน <laughs> เชลซี
หลังจากแบรี่ยิงได้นะครับเอเวอร์ตันก็ขึ้นที่6มี 24คะแนนครับ
อืม ต่อไปครับ
แล้วก็ ไบรตันบอลมีตีน23คะแนนนะครับซันเดอร์แลนด์23คะแนนนะครับลิเวอร์พูล23คะแนนสเปอร์22คะแนน
อืม อืม
นิวคาสเซิล22คะแนนแมนยู22คะแนนอยู่ที่12นะครับ22คะแนนนี่คือ3ทีมนะครับ
อืม
เอ๊ะ2ทีม แต่ว่า
สามสามสเปอร์นิวแล้วก็แมนยู
อะไรแล้วก็22กับ25เนี่ย ก็คือสามารถขึ้นลงอันดับ5 ได้เลยนะ
ใช่ ก็คือแมนยูในคืนนี้ลุ้นได้เต็มที่คือ top six ครับหลังจาก พาเลซชนะ แต่ผมไม่ลุ้นละ ช่างแม่งจริงๆ
เฮ้ยคืนนี้มัน
ก่อนเตะกู พอ
คืนนี้มันต้องมาแล้ว
เออมึงมั่นใจเลยมึงมั่นใจแล้วแมนยูได้กูมั่นใจแล้วมันไม่ได้
ตามมาด้วยบอร์นมัธที่13นะครับเบรนท์ฟอร์ดที่14ฟูลแลมที่15ฟอเรสต์ที่17นะครับ
อืม อ่า
เวสต์แฮมที่18แล้วก็เบอร์ลี่ที่19นะครับส่วนวูฟก็จองกฐิน2แต้มไปแล้ว
อืม ใช่ครับ14นัดชนะ10ไม่ใช่ชนะ10แพ้12เสมอ2แล้วไอ้การเสมอทีมใหญ่อยู่นะเสมอสเปอร์นะถ้าผมจำไม่ผิดเสมอสเปอร์แล้วก็เสมออะไรอีกทีมเนี่ย เออ
ตอนแรกอ่ะ
ซึ่งแบบ
เอ้ยขอโทษ
เออ
กูลืม <laughs> กูจะพูดเวสต์แฮมขึ้นมาเฉยเลย ตอนแรกเวสต์แฮมดูกระเตื้องขึ้นมานะไปไปมามาเนื่องจากเก็บผลการแข่งขันเป็นชัยชนะต่อเนื่องไม่ได้เก็บผลเสมอได้เยอะก็เลยยังกลับมาอยู่ที่18 อยู่
อืม ซึ่งเมื่อคืนลุ้นนะเพราะว่าเวสต์แฮมอ่ะขึ้นนำ ไบรตันก่อนแล้วมีโอกาสที่จะสามารถปิดเกมไบรตันได้ด้วยแต่ก็นั่นแหละพอไบรตันแบบปล่อยให้มันขึงอ่ะเหมือนแมนยูปล่อยแมนยูขึงอ่ะแต่ไบรตันก็สามารถเก็บสกอร์ได้แล้วแบบ
อืม อืม
เฮ้ยแม่งจะเอาลูก 2-1 นะ แต่เวสต์แฮมก็ป้องกันได้ดี ซึ่งแบบในตอนแบบไอ้ลูก ที่เวสต์แฮมได้ผมจำได้ว่าจาร์ลอตโบเว่นยิงแบบ มันไม่บทจะเข้าก็เข้าอ่ะ
อืม
สไลด์แบบสไลด์ปาดไปปุ๊บอ้าวเข้าซะเป็นประตูเลยซึ่งแบบผมอะลุ้นให้เวสต์แฮมชนะนะเพราะถ้าเวสต์แฮมชนะโอเคอันดับขึ้นและมันจะทำให้ไบรตันเนี่ย อันดับต่ำลงมา
อืม
ไบรตันจะมีแค่20แต้ม ไอ้แล้วแมนยูอาจจะมีลุ้นแต่พอไบรตันชนะปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนทำให้ทีมหัวตารางมันมีคะแนนเยอะ
อืม
เออ
เป็นไรคุณก็ขึ้น top six ไปเลยคืนเนี้ย
เออ
ชนะกี่ลูกช่างแม่งชนะไว้ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีแล้วกันเนาะสำหรับ
อ่ะฮะ
อีกคลิปหนึ่งที่เดี๋ยว อาร์เซนอล
เออ
ระบายให้อาร์เซนอลระบายกัน
เออ นะครับสำหรับ สรุปเกมที่15ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว
อืม
กูไปปล่อยของในคลิปอาร์เซนอลกับความหงุดหงิดสัปดาห์เนี้ยคือแบบหงุดหงิดมากเลยจริงๆนะครับอ่ะถ้าคุณเป็นแฟนบอลทีมไหนก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด
ครับ
Subscribe ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอยากถึง200นะครับ
ใช่ครับ
เร็วๆครับผม
แล้วก็ขอบคุณทุก Subscribe ครับตอนนี้อยู่ที่ 178 นะครับโอ้โหก็อีกนิดเดียวก็ได้200แล้วก็
78 นะครับ ครับ
หวังว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทั้ง178 Subscribe ที่ติดตามกันมาเชื่อว่าทุกคน น่าจะชอบแล้วก็น่าจะ
ครับ
ฟังพวกเราอยู่บ่อยๆก็อย่าลืมมา
ครับ
คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันครับ
ครับมาฟังพวกเราคลายเครียดนะครับได้นะครับแต่ไม่รู้ฟังเสร็จจะเครียดกว่าเดิมหรือเปล่า โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ